บริษัท ZIPMEX ประเทศไทยจำกัดผู้ให้บริการศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือนายหน้าซื้อขายคริปโตเคอเรนซีได้พานักลงทุนเข้ามาเสี่ยงโดยโยกย้ายเงินนักลงทุนไทยผ่านโครงการลงทุนผลิตภัณฑ์ ZipUp โดยนำเงินไปซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซีไปฝากใน ZipUp และได้รับผลตอบแทนเป็นเหรียญจากการลงทุนในผลิตภัณฑ์ยั่วยวนใจด้วยการให้ผลตอบแทนจากการลงทุน ZipUp สูงซึ่งเม็ดเงินจริงๆถูกโยกย้ายนำไปลงต่อเป็นทอดๆจุดจบก็คือมหกรรมเจ๊งกราวรูดหลังจากเกิดความเสียหายในครั้งนั้นแล้วนักลงทุนก็ไม่สามารถถอนเงินกลับคืนได้เลยและ ZipMEX เองก็ได้รับความคุ้มครองตามคำสั่งศาลสิงคโปร์โดยที่ก.ล.ต.ไทยก็ไม่สามารถหาทางออกช่วยเหลือนักลงทุนไทยได้และส่อปัดความรับผิดชอบทั้งที่มีอำนาจตามพรก.สินทรัพย์ดิจิทัล สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ในมือแต่ก็อ้างว่าไม่เคยปรึกษาหารือกับ ZipMEX มาก่อนในระยะหลังมีข่าวลือการระดมเงินทุนเสริมสภาพคล่องช่วยอุ้ม ZipMEX และยังออกมาเป็นระยะหลายครั้งหลายคราแต่นักลงทุนไทยผู้เสียหายก็ไม่เคยเห็นเงินจริงๆสักครั้งแต่ด้านก.ล.ต.เองก็เมินเฉยต่อข่าวลือไม่สามารถเรียกสอบถามความคืบหน้าเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงได้เพราะอาจจะรอความชัดเจนหลังจากวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ผ่านพ้นเวลาที่ศาลสิงคโปร์สั่งคุ้มครองไปก่อนการหาผู้เสริมสภาพคล่องปูทางหาผู้ร่วมชะตากรรมอุ้มหนี้นานร่วมสองเดือนกระพือข่าวว่าจะมีตระกูลใหญ่มาลงทุนเสริมสภาพคล่องจนล่าสุดได้ล่วงเลยเวลาที่ศาลสิงคโปร์สั่งคุ้มครองมาแล้วจริงๆแต่ก็ยังไม่มีวี่แววใดๆนักลงทุนไทยผู้เสียหายช่างเป็นผู้น่าสงสารแค่หาเงินทุนก็ลำบากอยู่แล้วดันต้องฝากความหวังด้านการกำกับตลาดไว้กับหน่วยงานอย่างก.ล.ต.ไทยซึ่งดูเหมือนรู้ทุกเรื่องเก่งทุกด้านแต่เก้ๆกังๆกับเรื่องการรู้เท่าทันกลลวงในตลาดทุนในตลาดคริปโตไม่ว่าจะเป็นกรณียกราคาหุ้นมอซึ่งสร้างความเสียหายหรืออาชญากรรมการปล้นเงินรายย่อยในตลาดหุ้นครั้งที่ผ่านๆมาคำสั่งลงโทษตลกร้ายแบบขำๆในสายตาผู้เสียหายยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดจากการที่ก.ล.ต.มีคำสั่งเปรียบเทียบปรับบริษัท ZIPMEX จำกัดไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวน สอง กรณี รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้น กรณีแรกในเรื่องการระงับการซื้อขาย ห้าแสนสี่หมื่น บาท และกรณีที่สอง ในเรื่องการระงับการฝากถอน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาท เพราะผิดกฎ Trading Rule และไม่เป็นไปตามมาตรฐานในฐานะผู้มีวิชาชีพพึงกระทำและเป็นการไม่ให้บริการอย่างมีคุณภาพแต่จำนวนเงินเพียงเท่านี้เมื่อเปรียบเทียบกับผู้เสียหายรวมกันมูลค่ากว่า สองพัน ล้าน ฟังแล้วดูเหมือนเป็นบทเรียนเป็นแนวทางส่งเสริมวิชาชีพจอมโจรบัณฑิตในตลาดทุนหรือไม่จำพวกชอบปล้นรายย่อยที่รอคิวจะเดินตามรอยกันอีกมากกว่าหรือไม่แม้มีข่าวลือว่า ZIPMEX จะหาผู้เสริมสภาพคล่องได้ตามกระแสข่าวก็เป็นเพียงเม็ดเงินที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินลงไปเรื่อยๆคล้ายๆกับเป็นธุรกิจที่อยู่ในช่วงพระอาทิตย์ตกดินแล้วในวันที่สามธันวาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจากรายงานของสำนักข่าว Bloomberg ระบุว่า ZipMex Asia กระดานเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยเตรียมที่จะถ่ายโอนการซื้อขายกิจการโดยกองทุนร่วมทุนมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐโดยการซื้อกิจการในครั้งนี้จะมาในรูปแบบการผสมผสานระหว่างเหรียญดิจิทัลและเงินสดซึ่งเป็นหนึ่งในการช่วยฟื้นฟูกิจการในรายงานของสำนักข่าว Bloomberg อ้างอิงแหล่งข่าวที่ขอสงวนสิทธิข้อมูลได้เปิดเผยว่า V-Ventures ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทโทริเซนไทยเอเจนซี่จำกัดมหาชนภายใต้การบริหารงานของเฉลิมชัยมหากิจศิริซึ่งได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงินสดจำนวน สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐขณะที่ในส่วนที่เหลือจะจ่ายเป็นโทเค็นดิจิทัลขณะเดียวกันยังมีการเสนอข้อตกลงการขายหุ้นที่มีรายละเอียดเงื่อนไขข้อตกลงตามการพิจารณาของศาลเมื่อวันศุกร์ที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นข้อตกลงดังกล่าวไม่ได้ระบุตัวผู้ซื้อนอกจากนี้ทาง Bloomberg ยังระบุด้วยว่ากองทุนที่เสนอเงินช่วยเหลือจะได้รับสัดส่วนหุ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ZipMex อย่างไรก็ดี Bloomberg อ้างอิงถึงความปลอดภัยของแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลซึ่งขอสงวนความเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลไม่ขอเปิดเผยชื่อเนื่องจากข้อมูลบางอย่างยังไม่สามารถสรุปรายละเอียดได้ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้รายงานดังกล่าวยังได้ระบุถึงสินทรัพย์ดิจิทัลที่ ZipMex อาจจะได้รับจากข้อตกลงและถูกนำไปใช้เพื่อทยอยปลดล็อกกระเป๋าเงินของลูกค้า ZipMex ภายในเดือนเมษายนปีหน้าคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามการพิจารณาคดีของศาลหลังจากการถอนเงินถูกระงับโฆษกของ ZipMex ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเนื่องจากว่าสถานการณ์อ่อนไหวในปัจจุบันขณะที่ V-Ventures เองก็ไม่ตอบกลับอีเมลตอบประเด็นคำถามเพิ่มเติมของสำนักข่าว Bloomberg ด้านนายเฉลิมชัยมหากิจศิริผู้บริหาร V-Ventures ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นทางโทรศัพท์ต่อคำถามที่ว่าบริษัทได้บรรลุข้อตกลงในการซื้อ ZipMex หรือไม่ใจความสำคัญในเรื่องนี้ถ้าเสริมสภาพคล่องได้จริงเม็ดเงินความช่วยเหลือจากวงเงินแค่ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็เพียงแค่พันล้านบาทเศษเท่านั้นส่อแววว่าจะไม่สามารถเยียวยานักลงทุนไทยได้ครบถ้วนและกว่าจะเปิดให้นักลงทุนถอนเงินคืนได้จริงก็ปาเข้าไปเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียโอกาสเสียเวลาเสียเงินทุนมหาศาลนี่ยังไม่นับว่าดีลเหล่านี้จะเป็นเพียงข่าวลือถามจริงๆก.ล.ต.ไม่เดือดร้อนใช่หรือไม่เพราะรื่นวดีสุวรรณมงคลเลขาธิการก.ล.ต.คนที่เก้าซึ่งครองตำแหน่งมาตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จวบจนปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาถึงใจผู้เสียหายเลยหรือเวลาทำงานด้านระเบียบกฎหมายในมือก.ล.ต.รู้ทุกเรื่องมองเห็นความพร้อมที่จะปรับปรุงในทุกด้านขยันงานตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่กรณีการปรับกฎหมายเพื่อเอาผิดในกรณีการนำเงินนักลงทุนไทยไปลงทุนต่างชาติโดยไม่ยินยอมมองเห็นก.ล.ต.แค่นิ่งเงียบงานอื่นขยันทำงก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 เดี๋ยวก็เดินสายไปโน่นนี่ทั้งวาระขาจรต่างประเทศและเวทีรับฟังความคิดเห็นกับร่าง ไอ ซี โอ Portal และงานถนัดที่สุดก็คงจะเป็นการไล่เปรียบเทียบปรับเงินเอกชนบางรายซึ่งก็ไม่รู้ไปขวางหูขวางตามาแต่ชาติปางไหนแทนที่จะหางานเก็บกวาดตลาดเช็ดล้างโจรขาใหญ่ในตลาดกลับเอาเวลาไปไล่ดูป้ายโฆษณาว่าโฆษณาชิ้นไหนผิดหลักเกณฑ์ผิดเงื่อนไข ที่คณะกรรมการก.ล.ต.ประกาศกำหนดไว้ และงานล่าสุดที่ก.ล.ต.เอาเวลาไปทำโดยที่เรื่อง ZIPMEX ยังคาใจสังคม ล่าสุด แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เผยแพร่บทความเรื่องก.ล.ต.กับทิศทางการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล ระบุกำลังศึกษาแนวทางการปรับปรุงกฎหมายให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าสารพัดวิกฤต Luna Terra ทรี เอ ซี Celsius เอฟ ที เอ็กซ์ สะท้อนช่องโหว่อุตสาหกรรม นักลงทุนคันปากอยากถามว่าช่องโหว่อุตสาหกรรมอาจจะไม่ใหญ่โตเท่าช่องโหว่ก.ล.ต.เพราะก่อนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอุตสาหกรรมช่วยทำ เค พี ไอ ตรวจเช็คผลงานที่สำเร็จจากมือของตัวเองก่อน ไม่ใช่เที่ยวเคลมผลงานเอกชนและ checklist ผลงานชิ้นโบดำในรอบปี หกสอง ถึง หกห้า ด้วยก็แล้วกัน ตามรอบของท่านเลขารื่นวดี เพื่อเผยแพร่ออกสู่สาธารณะด้วยจะดีหรือไม่ สังคมทั่วไปจะได้ช่วยตรวจสอบพร้อมกับพัฒนาไปด้วยว่าก.ล.ต.ไทยควรจะปรับตัวอย่างไร ไล่ตั้งแต่ตัวท่านเลขาก.ล.ต.ว่าขาดเกินตรงไหน ชี้วัดผลงานให้เข้มข้นเหมือนกับเงินเดือนที่ได้รับด้วย เค พี ไอ กันเสียที ทราบกันหรือไม่ผลงานชิ้นโบดำก.ล.ต.อีกชิ้นที่ทำให้น่าสงสัยว่าหน่วยงานคุ้มค่างบประมาณภายใต้กระทรวงการคลังหรือไม่ คนเก่งอาจจะถูกคนเส้นใหญ่เด็กนายฝากมาทำงานเอาหน้าในสังคม เพราะอยากเด่นอยากดัง ครั้งหนึ่งก็เคยทำผิดพลาดไปทวงถามเรื่อง Admin Transfer ในเหรียญเอกชนชนิดหนึ่ง แต่ถูกสังคมตีหัวกลับชนิดหมอไม่รับเย็บ เอกชนตอบกลับมาหน้าหงาย ชี้ว่าเทคโนโลยี Admin Transfer ที่ทวงถามนั้นเป็นคำสั่งหนึ่งที่อยู่บนมาตรฐานการพัฒนา Smart Contract เค เอ พี ขีด สองศูนย์ ส่วนเหรียญที่ก.ล.ต.ทวงถามมานั้นเป็นคนละมาตรฐานก็คือมาตรฐาน อี อาร์ ซี ขีด สองศูนย์ ไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นบนมาตรฐาน เค เอ พี สองศูนย์ จึงไม่สามารถจะใช้งานคำสั่ง Admin Transfer เพื่อทำการโอนย้ายทรัพย์สินของลูกค้าได้ ซึ่งก่อนจะ list เหรียญใดๆขึ้นสู่กระดานเทรดก.ล.ต.น่าจะรับทราบรายละเอียด หากใช้คนเก่งในหน่วยงานขึ้นมาทำงานแล้วก็ประเด็นแค่นี้ไม่น่าจะพลาดแน่นอน แต่กังวลว่าคนที่ออกหน้าจะเป็นแค่เด็กเส้นเด็กนายหรือไม่ ทั้งที่น่าจะรู้อยู่แล้ว ขอถามว่าพฤติกรรมเหล่านี้เป็นเพราะตั้งธงมุ่งโจมตีจนหน้ามืดหรือไม่ ส่อให้เกิดความมัวเมาหลงทางมืดบอดหรือไม่ จากบทความที่ก.ล.ต.ได้ร่ายยาวมายังมีใจความอีกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การล้มละลายของ Hedge Fund ที่ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Three Arrows Capital และผู้ให้บริการแพลตฟอร์มรับฝากและกู้ยืมสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Celsius ซึ่งส่งผลกระทบต่อลูกค้าของผู้ประกอบธุรกิจในประเทศไทย จนกรณีการล่มสลายของแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่อันดับต้นๆของโลก และทำให้เห็นภาพปัญหาของการขาดการบริหารจัดการและการควบคุมกิจการอย่างมีประสิทธิภาพ ตามเนื้อหาดังกล่าวเหมือนจะรู้ทุกเรื่องทันทุกสถานการณ์ แล้วไหนการแก้ไขอย่างเป็นระบบ ขยันทำงานออกระเบียบหาเหตุแก้กฎหมายในกระดาษ แต่พองานบนโลกดิจิทัลจริงๆ เท่าทันเอกชนขี้ฉ้อบางรายบ้างหรือไม่ บทความรายงานต่อไปว่าจากเหตุการณ์มาไวไปไวที่กล่าวมาข้างต้น ได้สะท้อนให้เห็นถึงช่องโหว่ของอุตสาหกรรม สินทรัพย์ดิจิทัลที่ปัจจุบันยังไม่มีการกำกับดูแลอย่างเหมาะสม จึงมีความจำเป็นที่หน่วยงานกำกับดูแลจะต้องเข้ามามีบทบาท ในการเพิ่มกลไกการคุ้มครองแก่ผู้ลงทุน ซึ่งในปีที่ผ่านมาหน่วยงานกำกับดูแลในหลายประเทศ เช่นสิงคโปร์ สหราชอาณาจักร และญี่ปุ่น ได้มีประกาศแนวทางการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล โดยพิจารณาถึงศักยภาพของเทคโนโลยีหรือ ดี แอล ที ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเบื้องต้นของเหรียญดิจิทัล ประกอบกับแนวทางการป้องกันความเสี่ยงสำหรับสหรัฐอเมริกาในช่วงที่ผ่านมา หน่วยงานกำกับบังคับใช้หลักเกณฑ์การเปิดเผยข้อมูลในการปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายที่เกี่ยวกับการโฆษณาสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีการหลอกลวงหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดสำหรับประเทศไทยการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่ภายใต้พระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยปัจจุบันพัฒนาการของสินทรัพย์ดิจิทัลมีความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีกฎหมายผลบังคับใช้และมีรูปแบบการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับหลายอุตสาหกรรม ก.ล.ต.อยู่ระหว่างการดำเนินการปรับปรุงการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเท่าทันโดยได้ตั้งคณะทำงานซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเพื่อศึกษาและเสนอแนะแนวทางการปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้เหมาะสมกับลักษณะและความเสี่ยงของสินทรัพย์ดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงไปรวมถึงรองรับการนำเทคโนโลยี ดี แอล ที มาใช้ในภาคธุรกิจหรือที่ร่ายยาวมาทั้งหมดนี้ท้ายที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นบทความที่ต้องการจะล้างความเชื่อนักลงทุนไทยควรจะเดินตามหลังสิงคโปร์และประเทศมหาอำนาจทั้งที่ประเทศไทยตลาดการลงทุนคริปโตบ้านเราหอมหวนยิ่งกว่าสิงคโปร์ด้วยซ้ำอุตส่าห์เผยแพร่บทความย้ำคิดย้ำทำสุดท้ายก็คือการนำเสนอหาแนวร่วมตามหลังสิงคโปร์หรือไม่เงินภาษีประชาชนจ้างคนเงินเดือนสูงลิ่วมาเพื่อคิดพัฒนาโลกการลงทุนไปสู่อนาคตหรือจ้างมาเพื่อเดินตามหลังลอกงานชาวบ้านหรือไม่อย่างไรท่านเลขาครับและจากกรณีนักลงทุนไทยได้รับความเสียหายจากพวกขี้ฉ้อทั้งตลาดทุนตลาดคริปโตนักลงทุนรายย่อยอยากจะถามเลขา ก.ล.ต.บ้างหรือไม่ว่า ก.ล.ต.มีไว้ทำไมสืบจากข่าวรายงาน